ครับว่าขึ้นสามสิบนาทีนะ สวัสดีนะครับแม่อู้สวัสดีนะครับผมทักทายรัชพงศ์มาแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณแม่อู้ครับผมขอบคุณนะครับก็ เอ แอนด์ บี แรกๆผมก็ไม่รู้ละสักละซ้ำละโอเคคุณชายสมภารก็สวัสดีคุณน้ำปนัดดานะครับผมคุณสุภาพรก็สวัสดีคุณลำไพเวชอุดมนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับหน้าผมใกล้จอมากไปหรือเปล่างานยุ่งๆครับงานยุ่งครับพี่อ้องานยุ่งนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับผมผมเพิ่งมาเอะใจนะผมเพิ่งมาเอะใจว่า ว่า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 นะครับบอกสวัสดีทักทายส่งกำลังใจตอนเย็นๆนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณคุณชัยบัญชาน่าจะเพิ่งเข้ามาวันแรกครับขอบคุณนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับจะขอบคุณนะครับอ๋อแสดงว่าทำงานอยู่ใช่ไหมครับขอบคุณมากๆครับคุณสุภาพรครับเดี๋ยวผมเอ่อคุณอุนแอนใช่ไหมไม่รู้ใครพี่ใครน้องเนาะคุณสุภาพรเนาะ <laughs> ผมเมื่อเช้าเมื่อเช้าผมเข้าเมื่อเช้าไหมครับผมเข้าไปเหมือนพี่สายสมรลงไปแล้วเนาะ แต่เห็นเห็นเห็นมันเป็นตัวแดงอยู่นะพอจิ้มไปเพิ่งบอกว่าถ่ายทอดสดจบไปแล้วเนาะ ยังรออยู่ครับยังรอนะครับยังรอ ไม่รู้ต้องรอร้องเพลงไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหนใช่ไหมครับ <laughs> พี่ตุ๊กตาคุณไอฟังผมด้วยนะครับผมอธิบายให้คุณไอด้วยนะครับคุณไอฟังผมด้วยนะครับ แล้วก็คุณรัชพงศ์สิบห้าวันแล้วครับคุณไอครับ <laughs> รัชพงศ์สิบห้าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณทุกๆดวงตาที่มาให้กำลังใจกันนะครับสวัสดีคุณบ่าวรักล่องโขงนะครับคุณบ่าวรักล่องมาสคริปต์แล้วก็ตัดต่อทำอะไรเสร็จทุกอย่าง แล้วก็ พอเราก่อนก่อนที่เราจะจบอ่ะด้านล่างๆอ่ะเมนูล่างๆอ่ะเมนูล่างๆมันจะมีว่าพอดีมีพี่คนหนึ่งเขาบอกเนาะ A and B นี่คือมันเป็นมันเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง ระหว่างเวอร์ชันเนาะ แล้วเราทำ A เราทำ A ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณทุกๆดวงตาที่มาให้กำลังใจกันนะครับสวัสดีคุณบ่าวรักล่องโขงนะครับคุณบ่าวรักล่องสวัสดีครับเออคุณยายสมภารบอกว่าไม่ได้ยินจ้าเอาขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเออคุณน้ำบอกว่าทักทายค่ะทักทายพี่ติ๋มกัญญาสวัสดีครับแม่โบก็สวัสดีคุณยายสมภารด้วยนะครับสวัสดีจ้ามาส่งแรงใจขอบคุณมากๆครับพี่หวานนะครับขอบคุณนะครับคุณยายสุธาบอกว่าแวะมาส่งกำลังใจให้ราชพงศ์ขอบคุณครับคุณยายขอบคุณนะครับแกงบอลหมดหรือยังเนาะคุณยายแกงบอล <laughs> พี่พี่พี่ตุ๊กน่าจะต้องเพิ่มเวลานะน่าจะต้องเพิ่มเวลานะถ้านาทีลดเนาะมันทำอย่างอื่นไม่ได้เนาะมันต้องเพิ่มเวลาเลยพี่ตุ๊กเนาะ มันต้องเพิ่มเวลาอย่างเดียวเลยสวัสดีครับสวัสดีแม่โบนะครับร้อนไหมเนาะอุบลฝนตกไหมครับสกลนครก็ฝนตกอุบลฝนตกไหมเนาะแม่โบพี่ติ๋มพี่ติ๋มสวัสดีครับพี่ติ๋มกำลังรับชมสวัสดีนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วโบเนาะเออช่วงเห็นหลังๆแม่โบอยู่แต่ในสวนนะอยู่แต่ในสวน เห็นแล้วเหนื่อยเหนื่อยร้อนร้อนแทนร้อนแทนนะครับผมแต่สวนแม่โบก็ร่มรื่นเนาะมีกล้วยมีอะไรนะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่สายสมรนะครับผมแม่อ้อมก็สวัสดีคุณแม่อุอุปถัมภ์นะครับพี่สวิตวันบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีแม่อุนะครับแล้วก็แม่อุก็สวัสดีแม่อ้อมดวงยาวนะครับผมแม่อ้อมก็สวัสดีแล้วก็อาจารย์ศรีประภาศรีประภัยนะครับผมอาจารย์ศรีประภัยกำลังรับชมสวัสดีครับอาจารย์ศรีประภัยบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์นะครับผมแล้วก็คุณยายพี่ตุ๊กวันธนาครับพระยาลมก็สวัสดีคุณยายสมภารนะครับผมคุณณัฐนันท์บอกว่าอยู่ข้างนอก ปัด เอาอยู่ข้างนอกครับปิดเสียงไว้อ๋อโอเคโอเคไม่ยินเสียงใช่ไหม อ๋อไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงทำอะไรครับนี่คือหมายถึง A and B ใช่ไหมคุณยายในได้บอกที่เขาให้ทำ A and B ครับยาย มันเป็นการเปรียบเทียบมันเป็นการเปรียบเทียบเนาะว่าดีครับผมสวัสดีด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทักหกดวงตานะครับผมก็ปกติช่วงนี้ก็ทุ่มหนึ่งก่อนครับทุ่มหนึ่งก่อนเพราะว่า เวลากลางวันมันขึ้นไม่ได้จริงๆครับเวลาเรา แค่นั้นนะครับ แค่นั้นละ A N B มันจะเป็นการเปรียบเทียบให้เราเนาะเหมือนเป็นการวัดวัดวัดให้ดูว่าเอ่อข้อความที่เราใส่แฮชแท็กที่เราพี่สายสมรบอกขอตัวจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สายสมรเอ่อเดินทางปลอดภัยนะครับก็พี่สายสมรหายอาหารเนาะขายอาหารตอนตอนเย็นๆตอนมืดนะครับผมก็เฮงๆครับจับมือทุกคนกับกับสารคามจ้าพี่หวานอยู่สารคามพี่หวานอยู่สารคามครับพี่หวานอยู่สารคามจับไม้จับมือครับผมคอมเมนต์ทักทายกับเพื่อนๆนะครับจับไม้จับมือน่าจะใช่นะครับคุณต้นอ้อนะครับแม่ออมก็สวัสดีคุณยายสมภารคุณยายและพี่หมอสวัสดีรัชพงศ์วันนี้ร้อนเหมือนเดิมจ้าร้อนครับร้อนร้อนครับแต่ว่าเมื่อเช้าเห็นเห็นพี่สุดารัตน์บอกว่าสกลสุธาว่าทักทายคุณสุดารัตน์ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมคุณนิวคุณนิวคุณนิววงประเสริฐสวัสดีครับสวัสดีนะครับคุณนิวยินดีต้อนรับคุณนิวด้วยนะครับผมงานยุ่งยุ่งครับงานยุ่งครับพี่อ้องานยุ่งนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับผมผมเพิ่งมาเอะใจนะผมเพิ่งมาเอะใจว่า ว่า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 ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจครับส่งกำลังใจกลับให้พะโลมด้วยก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมพี่ตุ๊กนาบอกว่าสวัสดีจ้าสวัสดีแม่แม่อุครับแม่อุนะครับผมคุณยายสวนเมื่อไหร่พี่มาร์กจะใจดีนะครับเมื่อไหร่พี่มาร์กใจดีพี่มาร์คพี่มาร์คเมื่อไหร่ใจดีนะครับผมตรวจสอบเอ่อตรวจสอบรัชพงษ์รักทองแดงนานแล้วครับผมนานแล้วครับสองสัปดาห์เนาะสวัสดีครับสวัสดีคุณน้ำปนัดดากำลังรับชมสวัสดีครับคุณน้ำว่าทักทายจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณครับเป็นไงบ้างนอพี่น้ำเป็นไงนอ <laughs> เป็นไงนอของดีเสร็จมันจะไม่ขึ้นหน้าฟีดแล้วนะมันจะไม่ขึ้นหน้าฟีดเรา คือเราทำเหมือนคลิปเรียวปกติแล้วไปไปจิ้มที่ไปจิ้มที่ใน dashboard ที่เขาทำให้ เอ เอ็น บี ใช่ไหมอ้อมนะครับผมไม่ได้ไปไหนนะครับวันนี้ไม่ได้แวะไปบ้านไหนน้อยมากเลยน้อยมากตอบเม้นก็ตอบน้อยน้อยครับน้อยมากพี่สุวิทย์วันก็สวัสดีคุณต้นอ้อด้วยครับผมแล้วก็แม่อ้อมบอกสวัสดีพี่สวัสดีพอดีมีพี่คนหนึ่งเขาบอกเนาะ เอ เอ็น บี นี่คือมันเป็นมันเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง ระหว่างเวอร์ชันเนาะ แล้วเราทำ A เราทำ A นี่พี่ติ๋มสวัสดีพี่ติ๋มกัญญานะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับเสียงอาจจะมาจากไหนเนาะเสียงตึมๆมาแล้วนะครับได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับเดี๋ยวพูดเอ่อหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ครับหยุดไม่ได้เหมือนเดิมเลยครับ <laughs> ชะตาไม่รู้ไม่รู้ชะตานะ เอ่อสวัสดีทักทายรอบห้องค่ะขอบทักทายสวัสดีค่ะทักทายนะครับผมสวัสดีครับพี่ติ๋มว่าไม่รู้จะแชร์ไปไหนเหมือนกันค่ะใช่ไหมครับของผมก็ให้แชร์เยอะมากก็ให้แชร์เยอะแล้วก็ เนี่ยมันมีอย่างเดียวที่ผมทำให้เขาทักทายแม่อ้อมด้วยนะครับผมแม่อ้อมขอตัวเตรียมตัวแล้วแม่อ้อมขอตัวเตรียมตัวนะครับขอบคุณนะครับพี่ชาบอกว่าทักทายคุณยายสมภารนะครับผมอาจารย์ศรีอภัยบอกทักทายค่ะทักทายคุณยายสมภารข้องโขงนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากๆเลยครับคุณบอกรัตคุณเป้บอกว่าสวัสดีจ้าคุณรัชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีขอบคุณมากๆครับขอบคุณคุณเป้คำจันทร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับคุณไปเว้นสักวันก่อน <laughs> ผมก็ เนาะจะผมก็ยังลังเลแต่ว่าเคยขึ้นแล้วเนาะเคยขึ้นก็นิดหน่อยนิดหน่อยเนาะขอบคุณกำลังใจครับส่งกลับกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณขอบคุณมากๆครับคุณนงยาวบอกสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีคุณยายละพินครับผมแม่อู้ว่าสั่งก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าว่ายังไงเนาะแสดงว่าผมว่าคลิปเดียวกันแต่ว่าพอเราเปลี่ยนแฮชแท็กอ่ะมันอาจจะแบบทำให้ความรู้สึกของคนดูหรือว่า เป็นคลิปปกติเนาะขอโทษแลบลิ้นแลบลิ้นออกไป คนดูก็จะคิดว่าเป็นคลิปปกติเนาะเพราะว่ามันก็คือมันไม่ได้บ่งบอกอะไรเนาะยกเว้นเราจะพิมพ์หัวข้อ วันนี้ผมส่งคลิปสั้นไปสามคลิปเองสามไหมครับสามไหมสองด้วยเนาะสอง น่าจะสองด้วยนะครับเนี่ยส่งงานน้อยมากเลยส่งให้พี่ติ๋มเนาะขอบคุณนะครับสวัสดีคุณยาใจนะครับสวัสดีคุณยาใจสวัสดีนะครับฝนตกไหมครับฝนตกไหมครับเอ่อฝนตกไหมครับพี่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 สุดารักษ์ที่บอกอยู่สกลนครฝนโสภานะครับยินดีต้อนรับนะครับผมขอบคุณนะครับคุณโสภาคอมเมนต์ทักทายกับเพื่อนได้ครับผมพี่หวานว่าสวัสดีจ้าคุณสมพานคุณยายสมพานพี่หวานสวัสดีคุณยายสมพานนะครับผมแล้วก็แม่ยุ่นคุณโสภานะครับยินดีต้อนรับนะครับผมขอบคุณนะครับคุณโสภาคอมเมนต์ทักทายกับเพื่อนได้ครับผมพี่หวานว่าสวัสดีจ้าคุณสมพานคุณยายสมพานพี่หวานสวัสดีคุณยายสมพานนะครับผมแล้วก็แม่ยุ่น เจ็ดโมงไหม <laughs> น่าเจ็ดโมงเนี่ยสายไหมเจ็ดโมง เจ็ดโมงถือว่าเช้าสำหรับผม <laughs> จับมือทุกคนกับกับสารคามจ้าพี่หวานอยู่สารคามพี่หวานอยู่สารคามครับพี่หวานอยู่สารคามจับไม้จับมือครับผมคอมเมนต์ทักทายกับเพื่อนๆนะครับจับไม้จับมือน่าจะใช่นะสวัสดีพี่ติ๋มสวัสดีพี่ติ๋มกัญญานะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับเสียงอาจจะมาจากไหนเนาะเสียงตึมๆมาแล้วนะครับได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับเดี๋ยวพูดหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ครับหยุดไม่ได้ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับผมขอบคุณครับคุณบ่าวรัตล่องโขงขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับอ๋อแสดงว่าทำงานอยู่ใช่ไหมครับขอบคุณมากๆครับคุณสุภาพรครับเดี๋ยวผมเอ่อคุณอุนแอนใช่ไหมไม่รู้ใครพี่ใครน้องเนาะคุณสุภาพรเนาะ <laughs> นี่ด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยขอบคุณครับขอบคุณคุณครูแจงสวัสดีครับสวัสดีคุณครูแจงกำลังรับชมสวัสดีครับคุณโสภาบอกว่าสวัสดีคุณสุภาพรด้วยนะครับผมพี่นางบอกว่าสวัสดีทักทายแม่ยุ่นครับพุ่นสมุดนี่แหละค่ะอ๋อกับข้าว มามากับอ๋อกลับบ้านด้วยกลับบ้านด้วยได้ได้ได้ครับพี่ติ๋ม <laughs> กอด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 พี่ติ๋มกอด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 จะไม่จะมือพาเพื่อนกลับบ้านด้วยนะครับผมคุณน้ำบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณครูแจงครับแล้วก็คุณครูแจงสวัสดีคุณโสภาครับผมพี่หวานเมืองบอกสวัสดีจ้าสวัสดีคุณสมุทรโฟนครับพี่อ้อนะครับพี่อ้อเอ่อคุณสุภาพรบอกว่าสวัสดีไปไปไปกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ มีให้มีให้อะไรเนาะมี เอ็น บี แต่ เอ็น บี ผมเห็นดึกแล้วผมเห็นดึกแล้วเนาะ ดึกแล้วเลยไม่ทำแล้วก็มี สวัสดีนะครับคุณต้นอ้อสวัสดีครับคุณต้นอ้อสวัสดีนะครับ คุณต้นอ้อนี่น่าจะยังไม่ครบเนาะหรือคุณต้นอ้อยังรออยู่ครับยังรอนะครับยังรอไม่รู้ต้องรอร้องเพลงไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหนใช่ไหมครับ <laughs> พี่ตุ๊กตา สวัสดีนะครับคุณต้นอ้อสวัสดีครับคุณต้นอ้อสวัสดีนะครับ คุณต้นอ้อนี่น่าจะยังไม่ครบเนาะหรือคุณต้นอ้อเนี่ยชาร์จไม่เข้าเลยเนี่ยเพิ่งมาชาร์จตอนหกโมงกว่าๆเนี่ย ทั้งวันเลยอะเสียบอยู่อย่างนั้นครับเสียบอยู่อย่างนั้นไม่เข้าไม่ไปไหนเลยแบตผมอะอยู่ห้าหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย สุดารัตน์บอกว่ามาเอ่อมาครั้งนี้เจอ <laughs> เอามาครั้งนี้เจอมาอยู่แต่เบาได้ทำจ้ามาอยู่อ๋อหมายถึง เอ เอ็น บี ไหมครับ เอ เอ็น บี อ่ะตัวปั่นดินนะเปลี่ยนเนี่ยมาถอดมาถอดยังถอดอยู่ยังไม่ไปซื้อใหม่ ถอดได้ยังไม่หมดเลยครับเนี่ย มันมันแบบกี่ปีสามปีสี่สวัสดีครับสวัสดีคุณรัตนันด้วยครับผมคุณรัตนันสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับกำลังรับชมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณรัตนันนะครับผมสวัสดีนะครับร้ายกับรัชพงษ์จังเลยนะครับคุณไอ้ <laughs> พี่สายสมรบอกว่ามาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณครับผมขอบคุณพี่สายสมรนะครับผมขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณต้นอ้อด้วยนะครับคุณต้นอ้อก็ผ่านไม่ไหว <laughs> ผ่านไม่ไหว <laughs> รอลุ้นเหมือนกันรอลุ้นเหมือนกันคุณต้นอ้ออีกกี่วันเนาะแอบว่าความหมาย ที่เราต้องการสื่อสารอาจจะแตกต่างกันไปเนาะเขาก็อาจสรุปให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ <laughs> แล้วก็สวัสดีครับสวัสดีพี่หวานเมืองกำลังรับชมนะครับพี่หวานเมืองกำลังรับชมสวัสดีครับพี่ใหญ่โลมบอกว่าสวัสดีคุณแม่อุอุปถัมภ์นะครับผมสวัสดีคุณยายสุธากำลังรับชมสวัสดีครับพี่สุดารัตน์บอกว่าคลิปนะครับว่าขึ้นสามสิบนาทีนะ